โอ้ นานๆจะโผล่มาทีนะครับ buff ของ corrupted นะ ส่วนมากจะมีแต่ทานคิ้วนะที่มาไม่หยุดเลยนะ นี่ถือว่าดวงดีหรือเปล่าเนี่ย กว่าจะมาได้แต่ละรอบนะครับ ต้องรอกันหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการปั้มกล่องคิทสึเนะนะครับ กล่องตัวนี้เลยนะ เอาไว้เปิดหาผลใหม่แล้วก็คิทสึเนะตัวใหม่นะครับ สูตรที่ผมจะมาสอนในวันนี้ใช้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ ถ้าเป็นสูตรปกตินะครับ เราก็จะใช้เป็นเจ้าโคดามะ corrupted กับโคดามะของทานคิวนะครับ พอเราเก็บผลไม้ที่เกี่ยวกับเซนมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการติด mutation ของ corrupted กับ mutation ของทานคิวนะครับ สูตรที่ผมจะมาสอนในวันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าโคดามะนะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวกับตัวนี้เลย เจ้า Moon Cat และก็ผลไม้ตระกูล moon นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Moon Mango Moon Melon รวมไปถึง Blood Banana แล้วก็พวกพืชตระกูล moon ทุกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่กำลังตามหา ไอ ดี Bone Blossom รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงในแมพ grow a garden ที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ในการปั๊มกล่องของผมนะครับ หรือถ้าใครมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็ใช้สูตรที่ดีกว่านี้ได้นะครับ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็เอาไปใช้ได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ ตกลงตามนี้นะ มาครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะอธิบายสูตรของผมให้ฟังนะครับ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมต้องเตรียมนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เจ้านกกระเรียงนะครับ มีเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีเยอะจะทำให้ผลไม้เราติดสถานะของทานคิวได้ไวขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือน้องแมว น้องแมวนี่ผมแนะนำเลยนะแปดตัวขั้นต่ำนะครับ ถ้าใครมีเวลสูงๆได้จะยิ่งดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะ สัตว์สองชนิดนี้เราจำเป็นต้องใช้นะครับ พอผู้ชมเข้าเกมมาแล้วก็ปล่อยน้องนกกระเรียงลงไปก่อนเลยนะครับตามนี้นะ และอย่างต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือผลไม้ตระกูล moon นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Moon Melon Moon Mango Blood Banana รวมไปถึงพวกผลไม้ตระกูล moon ทุกอย่างนะครับใช้ได้หมดนะครับที่เป็นเกี่ยวกับตระกูล moon นะพอผู้ชมเตรียมผลไม้เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำนะคนดูให้ผู้ชมปลูกพวกตระกูล moon เนี่ยไว้ตรงกลางจะดีกว่านะครับ ถ้ามันอยู่ตรงกลางคือ buff ของนกกระเรียงอ่ะจะติดง่ายมากๆเลยนะครับ มันจะทำให้มันติดทานคิ้วได้ไวขึ้นนะครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่พี่พี่เราจะเก็บ buff corrupted ยังไงพี่ on เกมทั้งวันมันก็มาแค่ไม่กี่ครั้งเองสิบชั่วโมงมาแค่หนึ่งครั้ง ผมอยากให้ buff corrupted มาตลอดเลย อยากได้ buff ทุกๆชั่วโมง เราต้องทำยังไงครับอ่าผมมีคำตอบให้ครับ เทคนิคในการเก็บ buff corrupted นะครับหลายคนก็อาจจะรู้ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่จะยังไม่รู้นะครับวิธีการเก็บ buff corrupted นะครับให้คุณผู้ชมเดินมาหาหลวงพ่อซื้อสดนะครับ ตรงนี้เลย ท่านจะใส่จีวรสีแดงๆนะครับ ส่วนไอ้หลวงพ่อองค์นั้นเซ็นนะครับ อย่าไปคุยด้วยนะ <laughs> ให้มาหาซื้อสดนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับในการเก็บ buff corrupted คือคุณผู้ชมต้องทำ quest ของหลวงพ่อนะครับ ทุกครั้งที่เราทำ quest ต้นไม้มันจะโตขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปส่งให้ดูติดทานคิ้วอ่ะ ศูนย์จุดสาม กิโล ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ให้คุณผู้ชมส่ง quest อย่างนี้นะครับ นี่เลย อ่า พอเราส่ง quest เสร็จปุ๊บไอตัว corruption จะขึ้นตัวเลขมาหนึ่งนะครับ และต้นไม้ก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นมานะ เอาเดี๋ยว <laughs> ได้โคโดมะได้ไงเนี่ย อ่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อ่า ผมแนะนำนะครับ ให้ผู้ชมทำ quest ขั้นต่ำ หนึ่งถึงห้า นะครับ อีเวนต์สูงสุดของไอตัวคอร์รัปชันเนี่ย เราจะทำได้สูงสุดที่ สิบ แต้มนะครับ นั่นก็คือ สิบ รอบต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ยิ่งทำเยอะ buff ยิ่งไปติดผลไม้เราเยอะนะครับ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ปัญหาที่หลายคนเจอนั่นก็คือ buff มันลอยไปติดต้นไม้ต้นอื่นนะ ลอยไปติดแครอทบ้าง ลอยไปติดสตรอเบอรี่บ้าง ปัญหานี้ของผู้ชมจะหมดไปนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมใช้สิ่งนี้ครับ เสาล่อ corrupted นะครับ เสานี้มันจะรับ mutation ได้ ห้า ครั้งนะครับ เราก็นำไปปักใส่ผลไม้ตระกูลมูลของเราเลยนะ ปักไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่ได้เสานะครับ อย่างน้อยที่เราส่ง quest ไปอ่ะ ได้เสามาอยู่แล้ว หนึ่งชั่วโมงเราทำไปสัก ห้าหก quest ต้องได้มาอยู่แล้วสัก หนึ่งต้น สองต้นนะครับ ถ้าใครดวงซวยถึงขั้นกับไม่ได้เสาเลยก็แนะนำไปให้ทำบุญนะครับ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำ quest แล้วก็เก็บผลไม้มาส่ง quest ให้ดูนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะ quest ต่อไปคือมะเขือเทศนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโล เอามะเขือเทศมาส่งนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นเลขสองนะ ต่อไปก็เป็นดอกทิวลิป ทิวลิป ทิวลิป ผมปลูกไว้ไหนบ้าง ผมจำได้ผมปลูกไว้ตรงนี้นะ ศูนย์จุดห้า พอดีเป๊ะ โอเค ต่อไปก็ไผ่นะครับ สี่กิโล อุ้ย <laughs> ผมได้โคโดมะมาอีกแล้วครับ โอ้ เยอะเหลือเกิน เก็บไผ่ไปครับ สี่กิโลไหม อ่า สี่จุดเจ็ด ส่งไปเลยครับ โอเค ต่อไปก็มะเขือเทศ ศูนย์จุดห้า quest ที่ห้าครับ มะเขือเทศ ศูนย์จุดห้า โอเค quest ต่อไปจ่ายตังค์ โอ้ ตังค์ผมจะหมดเลยเนี่ย โอ้โห จ่ายแล้วเหรอลูกพี่ โอ้โห แอปเปิลสามกิโลครับ เกือบไม่มีแอปเปิลมาส่งให้แล้ว โอเค แอปเปิล quest ต่อไปนะครับ แคนตัส สิบกิโล อ่า แคนตัสผมก็เตรียมไว้แล้ว ตรงนี้เลย โอเค แคนตัส ถึงไหม ยี่สิบกิโล อ่ะ สบาย ลงไป quest สุดท้ายนะครับ มะม่วง สิบหกกิโล ลูกใหญ่ๆ อยู่ในลูกใหญ่ๆ อ่า ลูกนี้ได้ไหม ลูกนี้ ลูกนี้ โอเค พอเราทำ quest เสร็จนะครับ เราก็ปล่อยให้ buff ของ corrupted อะลอยไปติดกับผลไม้เราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะครับ เรารอเก็บทีเดียว ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บผลไม้ให้ดูแล้วกันว่าเก็บส่งประมาณไหนนะ เก็บสัตว์เลี้ยงขึ้นมาให้หมดนะครับ ผมจะวางน้องแมวลงไปแปดตัวนะ ถ้าน้องแมวใครเลเวลหนึ่งร้อยอ่ะ คือเก็บได้ไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน <laughs> โอเค แมวผมแค่เลเวลห้าสิบเองนะครับ หลังจากที่คนดูวางน้องแมวเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น corrupted Radar นะ ไม่แนะนำให้ใช้ Tranquil Radar นะครับ buff ของ corrupted อ่ะ มันจะน้อยกว่า Tranquil อยู่แล้ว คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับ คือเราจะปล่อยให้ corrupted มาติดกับผลไม้ที่ติด Tranquil และเราจะส่งแค่หนึ่งผลเท่านั้น เราจะได้สองแต้มในรวดเดียวนะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูดีกว่าคนดูจะได้เห็นภาพ จัดไปครับ นี่ อ่ะ เก็บมาประมาณนี้นะครับ ผลไม้ที่ผมเก็บมาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นสอง buff ในหนึ่งผลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ดู อ่า อ่ะกระเป๋าเต็มโอเคประมาณนี้มาครับเรามาเริ่มส่งกันเลย นี่คือเหตุผลที่ให้ใช้ corrupted Radar นะครับ นี่คนดูสังเกตเห็นอะไรไหม ดูที่แต้มนะครับส่งผลเดียวแต่ว่าเราได้สองแต้มนะครับเพราะว่าเรามีนกกระเรียงอยู่แล้วไงนกกระเรียงอ่ะมันจะทำผลให้ติดทานคิ้วเต็มสวนเลยที่เหลือเราก็รอแค่ corrupted ไปติดแค่นั้นพอนะครับนี่คือเหตุผลนะ ห้าผลเราได้กล่องทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้ สูตรนี้ใช้สำหรับคนไม่มีเวลาเล่นนะครับก็ on ตัวละครทิ้งไว้นะครับเพื่อเก็บ buff ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเราก็มาเล่น quest บ้างสัก สี่ห้า quest ก็ได้เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกสูตรหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใช้ต้นไม้ของเซนกับเจ้าโคดามะ corrupted นะครับให้คนดูปลูกต้นไม้ของเซนลงไปนะครับให้คนดูปล่อยเจ้านกกระเรียงลงไปนะครับมันก็จะมาทำ mutation ของทานคิวให้เรานะครับประมาณนี้ พอมันติด mutation ของทานคิวแล้วนะครับให้วางเจ้า corrupted โคดามะลงไปแปดตัวเลยนะครับโคดามะผมยังอยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับ skill อยู่ที่ หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามามาดูกัน หกจุดสามสี่ เนี่ยจะติด buff ง่ายไหม ไม่ติด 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 โอเคติด <laughs> ถามอ่าอีกสูตรหนึ่งก็จะใช้ประมาณนี้นะครับวางโคดามะลงไปแล้วก็ไปเก็บพวกผลไม้ที่ติด mutation ของทานคิวแต่ว่าโอกาสในการเก็บและไปส่งอ่ะมันจะน้อยกว่าสูตรแรกที่ผมสอนไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับรอเก็บส่งทีเดียวอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม